สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพลอยก็จะมาแนะนำข้อกฎหมายที่เจ้าของรถควรรู้ไว้นะคะ ก่อนที่จะไปดัดแปลงสภาพรถนั่นเองว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกนะคะ การโหลดกระบะนั่นเองค่ะ โหลดเตี้ยโหลดสูงได้ขนาดไหน ปกติแล้วการโหลดกระบะนี้นะคะเขาก็มีข้อกำหนดเหมือนกันค่ะ โดยจะวัดระยะจากกึ่งกลางไฟหน้านั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าต้องการโหลดสูงเนี่ยต้องสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ แต่ถ้าหากอยากโหลดต่ำเนี่ยก็ต่ำไม่เกิน สี่สิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นพอเราโหลดรถแล้วเนี่ยการเปลี่ยนยางนะคะ ก็จะต้องมีวิศวกรประเมินพร้อมกับมีใบประเมินเพื่อส่งให้ขนส่งด้วยนะคะ เมื่อเราโหลดรถกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาในส่วนของยางกันบ้างค่ะว่ายางของเราจะเส้นเล็กเส้นใหญ่ได้ขนาดไหนกันเชียวนะคะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยข้อกฎหมายก็ไม่ได้กำหนดชัดเจนนะคะ แต่ถ้าหากว่ายางของเราที่ใส่เนี่ยมันกีดขวางคนอื่น หรือว่าเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะสามารถขอตรวจสอบได้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าหากมีการยึดติดบางอย่างกับล้อนะคะ เช่นเพลาหรือว่ากระทะล้อเนี่ยในส่วนนี้ต้องดูความเหมาะสมและความปลอดภัยด้วยค่ะ มาในส่วนของการติดฝากระโปรงรถเป็นสีดำหรือว่าสีอื่นๆนะคะ บางครั้งเราเข้าใจนะคะว่าคุณลูกค้าใช้รถตอนกลางวันแสงแดดมันกระทบกับสีรถแล้วมันสะท้อนเข้าตาเนี่ยมันขัดทัศนวิสัยในการขับขี่นั่นเอง ซึ่งบางท่านก็อาจจะไปติดสติกเกอร์หรือว่าไปพ่นสีทำสีฝากระโปรงหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถทำได้นะคะ แต่ว่าต้องไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสีหลักนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะต้องจดทะเบียนระบุไว้อย่างชัดเจนด้วยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดทำแล้วไม่จดทะเบียนระบุไว้เนี่ยอาจจะโดนปรับ สองพัน บาทโดยที่ไม่รู้ตัวได้นะคะ มาในส่วนด้านหลังกันบ้างค่ะนั่นก็คือท่อไอเสียรถนั่นเองนะคะ คุณลูกค้าจะทำท่อใหญ่ท่อดังได้แค่ไหนเนี่ยความจริงแล้วสามารถทำได้นะคะ แต่ว่าต้องนำรถไปตรวจกับตรอด้วยค่ะว่าท่อที่คุณลูกค้าทำมาเนี่ยเสียงดังและมีควันดำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไหม ถ้าหากว่าทำมาเกินกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ยมีสิทธิ์ถูกปรับ หนึ่งพัน บาทได้เลยนะคะ มาในส่วนสุดท้ายกันบ้างนะคะ นั่นก็คือการต่อเติมคอกหรือว่ากระบะปิกอัพนั่นเองค่ะ โดยรถกระบะปกติแล้วเนี่ยที่ยังไม่ได้ต่อเติมหลังคาหรือว่ารั้วคอกเข้าไปเนี่ยน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ตันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราต่อเติมเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยน้ำหนักเขาอาจจะพุ่งมาเป็น หนึ่งจุดหก ตันได้ ดังนั้นเราต้องแจ้งกับนายทะเบียนก่อนที่เราจะนำรถมาวิ่งใช้งานนะคะ มิเช่นนั้นเนี่ยอาจจะถูกปรับได้ไม่เกิน สองพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ การเปลี่ยนกระบะธรรมดาเป็นกระบะบรรทุกนะคะ เราจะต้องเสียภาษีรถยนต์เป็นแบบกระบะบรรทุกนะคะ ดังนั้นควรศึกษารายละเอียดให้ดีก่อนที่จะนำรถไปดัดแปลงสภาพ ไม่เช่นนั้นแล้วรถคุณลูกค้าอาจจะกลายเป็นรถผิดกฎหมายได้โดยทันที ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากออกรถง่ายไม่ยุ่งยากพร้อมวิ่งงานได้เลยเนี่ยเพียงแค่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือว่าทักเพจของเรามาก็ได้นะคะ รถเชิงพาณิชย์ป้ายแดงโปรแรงโตโยต้าอินทนนท์รับรองค่ะว่าออกง่ายไม่ยุ่งยากแน่นอนค่ะ